ท่านที่เกิดในราศีธนูพฤหัสบดีย้ายวันที่ 13 พฤษภานี้จะส่งผลอย่างไร ฟังให้ดีนะ ชาวราศีธนูที่เป็นโสดจะมีคู่ มีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่ จะมีโอกาสให้เบิกบานสำราญจิตทำเรื่องกู้กับธนาคารกู้ผ่านฟันธง ราศีธนูเนี่ยไหมลัคนาธนูรอลิงอากาศธนูใช่ไหมพฤหัสบดีจะยกจากเรือนอริเข้ามาเล็งชะตาดาวพฤหัสบดีเดิมเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีธนูเห็นไหมเลข5ธนูธนูตามด้วยเลข5ไหมและเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุแปลว่าตนุพันธุจรปัตตนิแต่เดิมของคุณเนี่ยที่ผูกดวงมันจะอยู่ตรงไหนตรงหนึ่งในช่องต่างๆเหล่านี้นะตรงนั้นนะอาจารย์ไม่ทายให้หรอกเพราะมันละเอียดนะมาเรียนเอาเปิดรับสมัครแล้วจ้าโหราศาสตร์ในยุค 5G ที่จะใช้พัฒนาตัวเองรู้ชะตาเป็นอาชีพหรือใช้ต่อยอดเพราะจะได้ไปต่อยอดในอาชีพเพื่อพลาดแบบไหนตามดวงมีดวงมหาจักรมหาอุดแบบไหนยังไงถ้าออกโลโก้เอาตำแหน่งดาวไปใส่โอ้โหโสดนี่มาเรียนเลยเริ่มต้นเรียน3กรกฎาคมสอนระบบออนไลน์ซูมไปทั่วโลกเลยไม่ต้องมานั่งเรียนไม่ต้องนั่งรถมาบินเครื่องบินมาเสียเวลาผมสอนสดในระบบซูมเรียนไม่ทันมาเรียนผ่านคลิปที่ผมสอนสดเอาไว้ไม่เข้าใจเปิดกลุ่มติวเรียนครบตามหลักสูตรทดสอบความรู้ผ่านได้ให้วุฒิบัตรด้วยเรียกว่าสัมฤทธิบัตรโหราศาสตร์ภาคพื้นฐาน 6,999 บาทเรียนแบบสมัครครบหลักสูตรเรียนแบบรายครั้งเรียนแบบมีตำราแล้วจ่ายแต่ค่าวิชามีหลายรูปแบบรายละเอียดสอบถามได้ใครสนใจติดต่อที่ www.thefuntong.com Line ID @funtong.com เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสบดีจะจรมาเป็นปัตตนิแปลว่าคนลัคนาราศีธนูหลัง 13 พฤษภาคมนี้จนถึง 1 ตุลาคมและอีกจังหวะหนึ่งวันที่ 31 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 19 ตุลาคมปี 69 เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีจะจรเล็งดวงชะตาของชาวราศีธนูฟังให้ดีนะชาวราศีธนูที่เป็นโสดจะมีคู่ทำเรื่องกู้กับธนาคารกู้ผ่าน ฟันธงจะมีโอกาสให้เบิกบานสำราญจิตเงินเดือนผลประโยชน์ตอบแทนมากขึ้นส่งผลดีโดดเด่นกว่าปีหนึ่งที่ผ่านมาจะมากน้อยไปตามดาวพฤหัสบดีบาทฐานเดิมว่าอยู่ตรงไหนในช่อง 12 ราศีมันเป็นรายละเอียดเชิงลึกลงไปอีกต้องผูกดวงดูนะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่รถใหม่ซื้อที่ซื้อบ้านกู้แบงค์ผ่านสำเร็จฟันธงมีเกณฑ์ได้คู่ได้บุตรอย่างนี้เป็นต้นคุณจรพุทธคุณถามว่าเหรียญราหูเอาเหรียญพระราหูมาเหรียญพระราหูรุ่นปฏิหารดวงชะตารุ่นนี้ยังมีอยู่แล้วราคาหลักร้อยบาทเท่านั้นเองเป็นเนื้อนวโลหะครบสูตรนวลเลยนะถ้าขัดในสีพิงโกเลยและมีเหรียญพิเศษที่เป็นหน้ากากทองคำเนี่ยอาจารย์น่าจะสร้าง100 เหรียญมั้งเป็นเหรียญเนื้อเงินหน้ากากทองคำแล้วฝังนวะนะจะตอกดวงให้ด้วยนะหลังนี่เห็นไหมดำๆนี่คือฝังนวะและข้างหน้าเนี่ยเป็นหน้ากากทองคำไม่ใช่ปิดทองนะเอาทองคำไปปั๊มแล้วเอามาติดนะเงินหน้ากากทองคำอันนี้มีจะให้บูชาตั้งแต่หมายเลข51ไปจนถึงหมายเลข100นะแต่มีไม่ครบนะติดต่อสอบถามมาก่อนรีบจองบูชามาเลยใครสนใจส่วนเหรียญนวโลหะนะไม่แพงแต่เหรียญอันเนี้ยเหรียญละ 24,999 บาทก็คือ 25,000 หยอดบาทนึงนะเอาละก็ขอให้ชาวราศีธนูก็มีกำลังใจแล้วก็วางแผนอย่างที่ได้ว่าช่วงนี้ก็ขอขอบคุณ SOS f a p a d ใครปวดกล้ามเนื้อต่างๆพอจะผ่อนคลายได้หรือปวดประจำเดือนแปะหน้าท้องเขาได้หมดนะก็ไปหา SOS f a p a d ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขาร้านขายยาชั้นนำทั่วประเทศนะครับส่วนใครเป็นหนักก็ต้องไปเอ็กซเรย์ MRI ดูถ้าเป็นถึงหินปูนพอกมันไม่ได้แล้วจะนวดให้ตายก็ไม่หายมันต้องไปผ่าตัดนะครับประกาศเปิดรับสมัครคณะผู้ร่วมบุญอย่างเป็นทางการทั้งเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพย่อยเพราะวันที่5พฤษภาดาวราหูย้ายวันที่13พฤษภาดาวพฤหัสบดีย้ายวันที่19พฤษภาดาวเสาร์ย้ายดาว3ดวงย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เพราะฉะนั้นคุณหาโอกาสสักครั้งหนึ่งวันที่ 24 พฤษภาเนี่ยจัดพิธีใหญ่รวบดาว3ดวงเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพประเคราะห์เป็นโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมสายคุณพระเทวโลกคุณหลวงวิสาดุลกรและสายวังหลวงแต่อดีตเพื่อประกอบพิธีให้เป็นมหามงคลเปลี่ยนดวงจากร้ายกลายดีทำน้ำพระพุทธมนต์น้ำเทพมนต์น้ำทิพยมนต์แล้วมอบให้ประชาชนให้เป็นมหามงคลเขาเรียกว่าพิธีแต่โบราณใครมีเงินน้อยก็ร่วมเป็นเจ้าภาพย่อยนะไม่ต้องมาร่วมพิธีเดี๋ยวเอาดวงเข้าพิธีได้นะเรามีวันเดือนปีเกิดผูกคำนวณดวงชะตาใครสนใจสอบถามได้ที่ Line ID @funtong.com